เพลงนี้น้องแพรวาเลือกมาใส่ใจได้แค่มองนะครับ มาดูกันว่าน้องแพรวาจะร้องเพราะหรือร้องเพี้ยนครับ
เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดที่เจ็บให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะรักษาไว้แบบนี้ จะฮักเจ้าเรื่อยไปก็สัญญา
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนเก่า
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่มอง
ได้ทั้งตา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา
และ
อ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้องนะและเจ้านั้นฮักกัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บจากคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย
แค่อยาก
ให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน หลงฮัก คนบ่มีใจ
เจ้า
ฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลงฮักคนที่เขาบ่หัวซา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ ก็มีแต่อ้ายนี่แหละที่คอยเอาใจอ้ายนี่แหละคอย take care เจ้าทุก
อย่าง
และก็บ่เคยจะห่างไกลให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสียใจ เพียงอยากให้ลืมเขาคนคนนั้น คนที่เฮ็ดให้เจ้าเจ็บช้ำอยากเเรื่องในวันนั้น เหตุให้เจ้ามีน้ำตา ถ้าคบกับอ้ายก็สัญญา ใจเสียใจ มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะรักษาไว้แบบนี้ และจะหักเจ้าเรื่อยไปก็สัญญา
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บ คนเก่า
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยง
ควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้อง
เจ้านั้นหา กัน แต่ก็สัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย
แค่อยากให้ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา
ใส่ใจ
ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยง รถไถนา
และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้อง
ถ้าเจ้านั้นหา กัน แต่ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย ให้อยากให้เจ้านั้นหันมาแนม
กัน
กัน เอาท่อนฮุกอีกรอบเอาร้องแบบเสียงเพราะๆเลย ใส่ใจสามสี่ใส่ใจได้แต่มอง
ใส่มองได้ทั้งตา
ใจอ้ายนี่นะ
ที่พา
ไปกินแกงหน่อไม้
ที่พาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นหา กัน
ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
จะมีเพียงเจ้าคนเดียว
ตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
ปรบมือปรบมือปรบมือโอ้ น้องแพรวาหรือน้องภัคจีนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ปไหนแล้วลูก
ป.4/4
ป.4/4ครับผมนะก็ยังได้เรียนกับครูหมูอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนจุ๋ยได้เรียนป่ะจุ๋ยเรียนกับครูป่ะ เย้ ไม่มีใครให้เรียนด้วย <laughs> นะโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปพบกับน้องจุ๋ยยูเลียครับผมเอามาโผล่หน้ามาหน่อยลูกโผล่หน้ามาจุ๋ยมาจุ๋ยมา แมป <laughs> ตอนนี้จุ๋ยมารอคิวแล้วนะครับผมนะโอเคนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบน้องแพรวาก็อย่าลืมคอมเมนต์ช่วยกันให้กำลังใจ แล้วก็เชียร์ให้น้องมาร้องเพลงกับเราอีกสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับจุ๋ยยูเลียยอมแพ้แล้วออกไป <laughs> เห็นน้องมาจุ๋ยยอมเลย คลิปนี้จุ๋ยบอกว่าขอให้น้องก่อนใช่ไหมจุ๋ยเดี๋ยวคลิปหน้าของหนูแล้วกัน เพราะว่าวันนี้จุ๋ยฝึกมาเพลงหนึ่งที่น้องร้องไม่ได้ แล้วก็น้อง ก็มีเพลงที่จุ๋ยร้องไม่ได้ด้วยนะครับวันนี้เสมอกัน เดี๋ยวให้น้องร้องก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพลงต่อไปเป็นของจุ๋ยนะครับ เพลงนี้น้องแพรวาเลือกเพลงมาใส่ใจได้แค่มองครับผม กองเชียร์เฮหน่อย <laughs> จุ๋ยไม่ต้องขยับแล้วมั้ง หรือไม่พอดีหัวครูขาดไหมหัวครูชนไหม
ไม่ขาดค่ะ
ต้องเหลือเนี่ยมองเห็นนิ้วครูไหม
เห็นค่ะ
ไม่เห็นเหรอ เอาให้เห็นนิ้วครูนะ
ไม่ค่ะ
โอเค
เห็นแล้ว
อ่ะโอเคใส่ใจได้แค่มองนะครับผม
มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ
จะรักษาไว้แบบนี้
จะหักเจ้าเรื่อยไปก็สัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ เอ้าใส่ใจได้แต่
มอง ใส่มองไม่ถึงตา ใส่ใจอ้ายหนึ่งนาที่พาไปกินแกงหน่อไม้
สิพาไปเลี้ยงควาย
และขี่รถไถ
นา
และอ้ายก็สัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้องนะ
ถ้าเจ้านั้นหา กัน ไอ้ก็สัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้
เจ็บ
คนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย